สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยค่ะ ในวันนี้เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ในวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการระวังอันตรายจากของมีคม แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการระวังอันตรายจากของมีคมนะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมา มาให้เด็กๆได้ฟังค่ะ คำคล้องจองในรอบแรกนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบ คำคล้องจอง ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ครูสอนจำไว้ อุบัติเหตุเกิดได้ ต้องไม่ประมาท เล่นของมีคม หากล้มมีดบาด ตกบันไดวิ่งพลาด หนูจงระวัง ในรอบที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆท่องไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ คำคล้องจอง ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน ครูสอนจำไว้ อุบัติเหตุเกิดได้ ต้องไม่ประมาท เล่นของมีคม หากล้มมีดบาด ตกบันไดวิ่งพลาด หนูจงระวัง ในคำคล้องจองนี้นะคะ เขาก็ได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับความไม่ประมาทนะคะ เพราะความประมาทนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับการระวังอันตรายจากของมีคมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไหนถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลองตบมือห้าครั้งสิคะ หนึ่ง สอง ลองตบมืออีกครั้งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆดูในวงกลมนะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเป็นภาพมีดนะคะ ต่อมา เด็กๆรู้ไหมคะว่า ถ้าเราใช้มีดอย่างไม่ระมัดระวังจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วค่ะ ตัวอย่างนะคะคือเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ใช้มีดอย่างไม่ระมัดระวัง สุดท้ายแล้วมีดบาดมือของเขาค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากกินผลไม้หรือต้องการทำสิ่งใด ที่ต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นของมีคมนะคะ เด็กๆไปขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองได้นะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยทำให้เราค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กๆมาทำเอง และเด็กๆยังใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่คล่องนะคะ และขาดความระมัดระวัง อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของอะไรนะ เก่งมากค่ะ เป็นภาพของกรรไกรใช่ไหมคะ ต่อมาเด็กๆดูนะคะว่าถ้าเราใช้กรรไกรอย่างไม่ระมัดระวังจะเกิดอะไรขึ้น เด็กผู้หญิงผมสีเหลืองคนนี้ค่ะ เด็กๆดูสิเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้คะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ โดนกรรไกรบาดมือค่ะ ในเด็กปฐมวัยนะคะ ในห้องเรียนเนี่ย ก็จะมีการสอนการใช้กรรไกรในการตัดกระดาษเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แต่กรรไกรที่ใช้จะมีน้ำหนักเบา และก็มีขนาดเล็กเหมาะสมตามวัยของเด็กค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะมีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ถ้าผู้ปกครองนะคะ อยากจะฝึกให้เด็กๆใช้กรรไกรเนี่ย ก็สามารถฝึกได้นะคะ แต่อย่างที่คุณครูได้บอกไปก็คือกรรไกรเนี่ย ต้องมีขนาดเล็กและก็มีน้ำหนักเบาเพื่อให้เหมาะสมกับเด็กค่ะ และที่สำคัญนะคะ การดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิด ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพของคัตเตอร์ค่ะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นคัตเตอร์นะคะ จากห้องเรียนหรือที่บ้านค่ะ แต่เด็กๆเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย อย่าไปหยิบมาเล่นโดยเด็ดขาดนะคะ คัตเตอร์เนี่ยจะมีใบมีดที่คมมากอยู่ข้างในนี้นะคะ เด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอันตรายได้ค่ะ เหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ เห็น เห็นไหมคะ มือของเด็กผู้หญิงคนนี้เลือดเลยค่ะ เห็นไหม อ่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันต่อค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรนะ มีเส้นอยู่ตรงนี้ด้วย เก่งมากค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของเข็มเย็บผ้านะคะ และก็มีด้ายลอยอยู่นะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นผู้ปกครองเนี่ยเย็บผ้าใช่ไหมคะ แต่เด็กๆห้ามแอบไปหยิบเข็มมาเล่นโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะเข็มเนี่ยก็มีความแหลมเหมือนกันนะคะ อาจจะทำให้ทิ่มมือเด็กๆได้ค่ะ มาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพในวงกลมนี้เด็กๆลองทายสิคะว่าเป็นภาพของอะไร ภาพนี้นะคะเป็นภาพของตะปูค่ะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นตะปูที่บ้านหรือที่โรงเรียนนะคะ ตะปูเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ในการทำงานนะคะ แต่เราสามารถพบเจอได้ในสถานที่ต่างๆเลยนะคะ เด็กๆดูภาพเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ ที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ เกิดอะไรขึ้นกับเขา ใช่แล้วค่ะ เขาโดนตะปูตำเท้าใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตะปูเนี่ย ถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวังนะคะ เด็กๆเดินไม่ดู หรือมีคนที่ใช้ตะปูแล้วไม่ยอมเอาไปเก็บที่ให้เรียบร้อย หรือวางทิ้งไว้เรี่ยราดตามพื้นนะคะ และมีผู้อื่นมาเหยียบ ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ เด็กๆดูสิคะ เด็กผู้ชายคนนี้เหยียบตะปูจนเลือดไหลและร้องไห้เลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเวลาเด็กๆเดินไปไหนนะคะ เด็กๆต้องสังเกตให้ดีว่า เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่านะที่จะสามารถมาทำให้เราเจ็บได้ มีเข็มหมุดอยู่ที่พื้นไหม มีเข็มวางอยู่หรือเปล่า มีมีดวางอยู่ตรงนู้นไหม ถ้ามีนะคะ เด็กๆบอกผู้ปกครองนะคะ หรือบอกผู้ใหญ่ค่ะว่าให้ไปเก็บสิ่งนั้นให้เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการระวังอันตรายจากของมีคมไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอฝากอีกนิดนึงนะคะ เด็กๆในวัยอนุบาล เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ที่เขาจะเกิดความสนใจ ความอยากรู้อยากลองทำในสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเขาค่ะ ในบางครั้งเนี่ย เด็กๆเขาอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัย ขณะทำกิจกรรมต่างๆ ผู้ปกครองนะคะ จะต้องดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิด คอยสังเกตการทำกิจกรรมต่างๆของเด็กค่ะ และนอกจากสังเกตการทำกิจกรรมต่างๆแล้ว ผู้ปกครองยังต้องสังเกต ในสภาพแวดล้อมรอบตัวเด็กด้วยค่ะว่า มีสิ่งไหนที่อาจทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กหรือไม่ หรือมีวัสดุอุปกรณ์อะไรที่เป็นอันตรายต่อเด็ก หรือเป็นของมีคม ผู้ปกครองจะต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ และเก็บให้มิดชิดด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ การเรียนรู้ก็จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ